เดี๋ยวบัส
ผักเมืองหนาวครับ
เมืองหนาวจากตลาดสีเมือง
เจอกับ ใช่ครับ
ราคาครับนำรถขึ้นตาช่างครับช่างเลย
เพราะว่าท่านต้องวิ่งต่อจากนี้นะครับ
เลน A ช่างอัดศาลายาครับเลน B ครับโรตม์อะไหล่ซิ่งครับตลาดไทย
ใจเอาครับเอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ เอาที่โยสบายใจ
1793
เรียบร้อยครับทีมงานช่างอัจฉริยาครับผ่านเข้ารอบไปครับเพราะว่าโลดอะไรซิ่งตลาดไทยครับ ฟาวครับ
ใช่ครับ